คู่เอกของช่อง 24 นะคะวันนี้พี่เสือดาวอยู่กับ
ดอนคิงโยธารักษ์มวยไทยครับ
ดอนคิงโยธารักษ์มวยไทยใส่ยอดกฤษดาสอสมหมายนะคะเคยเจอกันมาบ้างไหม
ยังไม่เคยครับ
กลับมาภาคนี้ภายใต้สังกัดกลุ่มพลังใหม่หายใจไฟแรกด้วยการเอาชนะใคร
มหกสอสมัยครับ
ชนะโมฮอคงอบางกะปินะคะ เกมเบียดกันมาตั้งแต่ไหว้ครูยันชูมือเลยเราเฉือนชนะได้ยังไงวันนั้น
เขาชนะปลายๆครับ เขามียุบแล้วก็ฟันยางหลุดนิดนึงครับ
อ๋อค่ะ ไฟต์นี้เจอยอดกฤษดาเพื่อนร่วมค่ายโมฮอคประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยไหม
ก็น่าจะซ้ำเลยครับ
น่าจะซ้ำรอยนะคะ เจอรุ่นพี่กระดูกดีมากประสบการณ์อย่างยอดกฤษดาน่าจะเป็นงานหนักไหม
ไม่น่าจะเป็นงานหนักครับเพราะก็ศึกษาเทปเขาพี่เขามาอยู่ครับ
ค่ะ ล่าสุดยอดกฤษดาไปชกที่ศึกวันลุมพินี เกรงกลัวบารมีเขาไหม
ไม่เก่งครับ
ไม่เกรงนะอาวุธไหนที่มั่นใจว่าจะสยบความเก่ายอดกฤษดาได้
ก็มีลูกดักศอกหมัดอะไรแบบนี้ครับ
ค่ะ ก็มีครบเครื่องนะคะ ไฟต์นี้เราซ้อมที่ไหนคะ
ที่ภูเก็ตครับโยธารักษ์มวยไทยครับ
น้ำหนักนี้เป็นไงบ้าง
ก็โอเคครับน้ำหนัก
ปล่อยๆเท่าไหร่คะ
66 67ครับ
66 67 นะคะ บอก FC หน่อยไฟต์นี้สายต่ำน่าจะได้ทำงานไหม
ก็น่าจะได้ทำมาครับ
มั่นใจ
มั่นใจครับ
ค่ะ นี่คือดอนคิงโยธารักษ์มวยไทยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ